เรียนต่อนะครับหน้าที่ ยี่สิบแปด นะครับ หนังสือ Smile หนึ่งนะครับ มาดูคำสั่งกันเลย คำสั่งบอกว่าให้ listen นะครับ ให้ฟัง point ให้ชี้ and และ say ให้พูดหรือให้บอกให้กล่าวนะครับ unit นะครับ แปลว่าหน่วยนะครับ ก็คือหน่วยการเรียน unit three three นะครับ ก็คือหน่วยที่สาม lesson นะครับ อ่านว่า lesson แปลว่าบทนะครับ บทที่หนึ่ง lesson one ก็บทที่หนึ่ง my นะครับ my อ่านว่า my แปลว่าของฉันนะครับนะ my แปลว่าของฉัน family นะครับ F A M อ่านว่า fam M I อ่านว่า mi L Y อ่านว่า ly นะครับ ทำไมตัว M ตัวเดียว ตัว M ตัวเดียวนะครับ อ่านสองครั้งนะลูกนะ F A M อ่านว่าอ่านว่า fam M I อ่านว่า mi นะครับ L Y อ่านว่า li เลยอ่านว่าอ่านว่า ly นะครับ family นะครับ family แปลว่าครอบครัวนะครับ ครอบครัวของฉัน ดังนั้นมีคลิปเสียงเราก็มาฟังคลิปเสียงกันก่อนเลยครับผม
Smile one, Unit three. My Family.
Students' Book, Unit three, Lesson one. Exercise one. Listen, point and say.
This is my dad. This is my mum. This is my brother. This is my sister.
โอเคนะครับ เขาเขียนมาให้หนึ่งประโยคนะครับ คือ this is my dad this นะครับ เราเรียนมาแล้วในหน้าก่อนหน้านี้ แปลว่านี้นะครับ is แปลว่าคือครับ my แปลว่าของฉัน dad นะครับ เป็นคำเรียกคุณพ่อนะครับนะ dad ก็หมายถึงคุณพ่อก็คือ father นั่นเองนะครับ นี้คือคุณพ่อของฉันนะครับ พอนี่คือคุณพ่อของฉัน หรือภาษาอังกฤษอีกตัวหนึ่งเรียกว่า father นะครับ father แปลว่าคุณพ่อ เราก็ชี้ไปที่รูปของคุณพ่อแล้วบอกว่า this is my dad หรือ this is my father พอชี้มาที่คุณแม่นะครับ ก็พูดว่า this is my mom หรือ this is my mother นะครับ mother แปลว่าคุณแม่ ชี้ไปที่พี่ชายหรือน้องชายนะครับ นักเรียนแปลได้ทั้งสองอย่างนะ ถ้าเราชี้ไปคนที่ตัวเล็กกว่าเราก็แน่นอนนะครับ น้องชายในที่นี้หมายถึงว่าตัวเล็กกว่าอายุน้อยกว่านะครับนะบางทีตัวเล็กกว่าแต่เป็นพี่ชายก็มีนะครับนะความหมายของครูนันในที่นี่ตัวเล็กกว่าคืออายุน้อยกว่านะครับ This is my brother นี่คือน้องชายของฉัน ถ้าชี้ไปที่คนที่อายุมากกว่าเรานะครับ และเป็นผู้ชายนะครับก็ this is my brother ก็คือนี่คือพี่ชาย ความจริงแล้วมันมีศัพท์จำเพาะลงไปอีกนะครับนะถ้า brother แปลว่าพี่ชายหรือน้องชาย แต่ถ้ามีคำเฉพาะลงไปเดี๋ยวเราค่อยเรียนกันนะครับนะ ว่าพี่ชายจริงๆแล้วคำเฉพาะลงไปคือคำว่าอะไร น้องชายเฉพาะลงไปได้เลย sister ก็เหมือนกันนะครับ แปลว่าพี่สาวหรือน้องสาวนะครับ ถ้าแปลว่าพี่สาวจริงๆ ก็จะมีอีกคำหนึ่ง แปลว่าน้องสาวเลยนะครับ ไม่ได้แปลว่าพี่สาว แปลว่าน้องสาวอย่างเดียวก็มีนะครับคำศัพท์ค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ลองจับคู่พูดกันดูนะครับนะนะครับ แล้วก็ชี้ไปสมมุติไปนะครับนะว่าคนนั้นคนนี้หรือเอาภาพมาให้เพื่อนดูก็ได้นะครับ แล้วชี้ไปที่บุคคลต่างๆ ในครอบครัวแล้วบอกว่า this is my mom, this is my father, this is my sister, this is my brother เป็นต้นนะครับ แต่ว่า this is เนี่ยถ้าพูดเร็วๆเป็น this เฉยๆก็ได้นะครับ this my dad นะครับ เป็นอันว่าจบนะครับหน้าที่ 28
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.